มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชายแดนตึงเครียด กัมพูชา ติดตั้งระเบิด สามร้อยห้าสิบห้า ลูก ชี้ละเมิดสนธิสัญญา ออตตาวาหรือไม่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ เมื่อกำลังพลของหน่วยร้อย รอหกศูนย์สองหนึ่ง ได้ประสบเหตุเหยียบระเบิด ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สาม นาย หน่วยได้รีบถอนกำลังและนำผู้บาดเจ็บส่งยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อย่างเร่งด่วน ล่าสุดนะคะ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่ทัพภาคสอง ได้สั่งการให้หน่วยเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิด อี โอ ดี เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียด เพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานและพิสูจน์ว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวเป็นชนิดใด มีแหล่งที่มาอย่างไร และที่สำคัญคือเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้าง หรือเป็นการวางใหม่เมื่อเร็วๆนี้ มีรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงถึงความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาที่น่ากังวลในช่วงที่ผ่านมา ปลายเดือนพฤษภาคมเกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารทั้งสองฝ่าย บริเวณช่องบก ต่อมาหนึ่งและสามกรกฎาคมมีรายงานว่าทหารกัมพูชาได้เริ่มทำการติดตั้งสนามทุ่นระเบิดในพื้นที่ สามร้อยห้าสิบห้า ลูก ต่อมา แปด กรกฎาคม มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าทหารกัมพูชาได้รับทุ่นระเบิดเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยหก ลูก จากนั้น สอง วันต่อมามีการติดตั้งทุ่นระเบิดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก กระทั่ง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยทหารช่างของไทยได้ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวน สี่ ลูกบริเวณใกล้ช่องบก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกตั้งข้อสังเกตว่าหากพิสูจน์ได้ว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่จะถือเป็นการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือไม่ เป็นอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้สะสมผลิตและโอน และการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างร้ายแรง รวมถึงอาจละเมิดบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ที่ไทยและกัมพูชาทำร่วมกันไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สำหรับสนธิสัญญาก็คือการรณรงค์ให้ทั่วโลกห้ามใช้ ผสมผลิตและถ่ายโอนทุ่นระเบิดสังหาร เป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่มีจุดมุ่งหมาย เพื่อการยุติใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ดังนั้นกองทัพภาคที่สองขอให้ประชาชนทุกคนรอผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ ซึ่งคาดว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงและขอความร่วมมือในการติดตามข้อมูลหน่วยงานด้านความมั่นคงหรือช่องทางทางราชการเป็นหลักเพื่อป้องกันความสับสนหรือเกิดข้อมูลผิดพลาด ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ